ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวถึงเมื่อไหร่จะถึง20,000เริ่มเราเดินยิ่งเยอะอ่ะมันก็ยิ่งดีนะ ตอนนี้เดินไปห้องน้ำมาได้64ก้าวนะเดี๋ยวเช้านี้จะไปสวนลุมไม่งั้นนะมันไม่ถึงหรอกโอเค 29,000มันอาจจะยากนิดนึงเนาะคำว่า 19,000มันก็เป็นแค่ตัวเลขที่อนุมานขึ้นมาจริงๆประมาณแบบ 7,900ช่วยลดความเสี่ยงกับโรคต่างๆได้เยอะมากๆเลยนะ
ที่สำคัญของคลิปนี้ก็อยากจะให้เห็นถึงความสำคัญของการเดินและรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าคนทั่วๆไปแบบได้มอนิเตอร์ว่าวันหนึ่งเดินกี่ก้าวเลยอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเราเปลี่ยนแล้วสุขภาพดีขึ้นได้ก็คิดว่าคุ้มนะ
ขอฝากลูกๆทั้ง4ของฟรังด้วยนะคะ รายละเอียดสามารถดูได้ใน description เลย
ถ้าเป็นเรื่องที่ I ทำ
วันนี้ใส่ ELLIS Eat Mood Shoot laohaifrung ทุกคนเล่าให้ฟรังนะคะ คลิปนี้จะมาทำ challenge ทำงานยังไงให้ครบ 29,000 ต่อวัน ซึ่งอันนี้ก็เป็น challenge ที่ก็ตั้งขึ้นมาเองอะเนาะจริงๆ ต่อวันหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็มีงานวิจัยที่บอกว่าถ้าเราเดินยิ่งเยอะอะมันก็ยิ่งดีนะ จริงๆเขาก็จะบอกไว้ว่าที่แบบอ่ะ 7,900 อะไรเงี้ยก็เริ่มเป็นผลดีละ หรือคนทั่วๆไปก็จะบอกกันว่าเออเดินให้ครบ 19,000 ต่อวันนะอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น challenge 19,000 มันไม่ challenge ไง เพราะว่ามันก็ทำได้เรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยอยากตั้งเป็น 29,000 ต่อวันนะคะ 5-6 พันอะไม่เกิน เพราะว่าวันนี้ plan ก็ดูไม่ได้จะแบบมีอะไรให้เดินเยอะมากอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าเราก็เลยอยากจะมาลองว่า เอ้ย ถ้าสมมติว่าเราอยากให้ถึง 29,000 ต่อวันอะเราต้องทำยังไง ตอนนี้ 6:18 น.ตอนนี้เดินไปห้องน้ำมาได้ 64 ก้าวนะคะ เราก็เลย plan ว่าเดี๋ยวเช้านี้จะไปสวนลุมซะหน่อย ไม่งั้นนะมันไม่ถึงหรอก เดี๋ยวไปสวนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกัน ไปค่ะ แบบเมื่อวานไปงานแล้วแบบเจ็บเท้ามาก โอ้เท้าพอง ฉันจะทำยังไงกับเท้าฉันดี เจ็บเท้า ไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนรอ เดินเดิน สภาพนะคะ <laughs> นี่นะคะ วันนี้ฉันจะต้องเดินให้ครบ 29,000 ปกติเดินกี่ก้าวต่อวันฉันขอเดา
แต่ไม่รู้เรื่อง อ่ะ
ไม่เธอดูได้ในเฮลไงเธอลบแอปไปเหรอ เธอลบแอปสุขภาพออกจากเครื่องเลยเหรอ ลบแอปไปเลยจริงๆ
มาอะไรคะตอนนี้
ฮะ ตอนนี้เหรอคะแป๊บนึง
แล้วได้กี่ก้าวละ
ตอนนี้เราก็เดินไปน่าจะ2รอบได้นะ ตอนนี้นะคะก็ 8,063 ก้าวแล้ว เป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อกาแฟ เป็นรูทีนยามเช้า
ไปค่ะ
โอเคก็ come back มาแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งกิน protein ball <laughs> จริงๆก็คลิปนี้ก็คือเหมือนเป็น challenge ที่รู้สึกว่าอยากจะทำอยู่แล้วแหละ เพราะว่าปกติเราอะก็จะชอบนับก้าวตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จริงๆพยายามจะให้วันหนึ่งอะมากกว่า 7,900 8,900 ประมาณนี้ หรือแบบถ้าถึง 19,000 ก็จะดี เพราะว่ามันหลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะว่า เฮ้ยเดินให้ครบ 19,000 ต่อวันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ถามว่า 19,000 ต่อวันมันต้อง 19,000 ต่อวันไหมใช่ไหม จากงานวิจัยหลายๆงานนะคะ เขาก็ทดลองเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องถึง 19,000 ก็ได้ 7,000 8,000 หรือมากกว่า 5,000 อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้แตกต่างกับ 19,000 มากในเรื่องของประโยชน์อะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าพอพูด 19,000 มันก็เป็นคำที่แบบทุกคนจำง่ายแล้วก็แบบ catchy ดีอะไรเงี้ยค่ะ ค่าเฉลี่ยของเรานะคะ เดี๋ยวแทรกให้ดูค่าเฉลี่ยของเราจริงๆที่ผ่านมาเราก็ประมาณนี้ 7,000 กว่าก้าวก็คือพยายาม keep ให้ค่าเฉลี่ยประมาณนี้ ปกติเราก็จะพยายามแบบแทรกการเดินในชีวิตประจำวันแหละ ไม่ว่าจะเวลาเดินไปสยามเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยก็เดินไปเดินกลับ ก็คือแบบชอบเดินอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อยากทำ 29,000 เพราะเป็นอะไรที่แบบปกติแบบไม่ค่อยทำถึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเป็น challenge ดี มาดูว่าจะทำได้ไหมนะ ซึ่ง 29,000 จริงๆระยะทางมันก็จะประมาณ 13-16 กิโลเมตรเนาะ แล้วแต่ความยาวของช่วงขา แล้วก็ซึ่งแค่เดินเนี่ยมันก็จะช่วย burn แคลอรี่ไปถึงแบบ 600-900 กิโลแคลด้วยนะคะ เป็นอะไรดีๆ เป็นแบบ cardio ก็วันนี้ก็มีภารกิจหลากหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวไปมูดกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปคุยงานที่มูดนะคะ ตอนแรกว่าจะเดินไปแต่ว่าไม่ทันแล้ว เดี๋ยว Grab ไปแล้วกันนะคะ เย้ go ตอนนี้ก็เมื่อกี้ไปคุยงานที่มูดมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมี collaboration พิเศษคิดว่าคลิปนี้ออกไปน่าจะพอๆกับผลงานออกพอดีเลย ก็คือเดี๋ยวเราจะมีมูดแบบว่าเวอร์ชัน X กับพี่โอปอด้วยนะ คิดว่าน่าจะออกพอดี สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ ก็คือแบบ X กับลิปอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็คุยเรื่องแบบการแต่งร้าน การถ่ายโบองถ่ายแบบ ก็คือคิวพี่โอปอแน่นมากที่ถ่ายเนาะ เป็นช่วงแบบปลายเดือนสิ้นเดือนต้นเดือนอะไรเงี้ย ก็มาเคลียร์พวกแบบเอกสารสิ้นเดือนต้นเดือนนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปออฟฟิศกันค่ะ ก็คือตอนนี้เมื่อกี้ดูหมื่นนิดๆก้าวถือว่าครึ่งหนึ่งกับตอนเที่ยงก็โอเคอยู่ มันก็จะนั่งยาวๆ เนี่ยเห็นปะบอกแล้วดีนะที่วิ่งตอนเช้า ไม่งั้นน่ะยากเลย แต่ได้แหละ เดี๋ยวลองดูค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเดินไปเดินมาเดินเข้าห้องน้ำแล้วกัน <laughs> น่ารักเนาะ แต่ว่าจับสะดวกมากทุกคน ชอบมากมันแบบว่าพอดีกับปุ๊บ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ ergonomic อันนี้ก็เป็นเมาส์ ergonomic เพื่อความแบบออฟฟิศไม่ซินโดรม ทิปกันไปทำงานให้ถึง 29,000 ต่อวันก็คือการขับรถไปค่ะ เราต้องเดินไปที่ลานจอดรถ ซึ่งก็จะดีกว่านั่ง Grab <laughs> เพราะว่าสถานที่อยู่ไกล ถ้าสมมติว่าเดินเนี่ยก็น่าจะไหวแต่ว่าต้องใช้เวลานานนะคะแล้วแดดร้อนมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้วิธีเดินไปลานจอดรถแทน เดี๋ยวเราก็ต้องไปจอดรถแล้วก็เดินจากที่จอดรถขึ้นมา ถึงแม้มันอาจจะเป็นแค่100 200 ก้าวแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย100ทีมันก็หมื่นแล้วนะถึงมันจะเป็นก้าวเล็กๆแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ 20,000 นี้ ทุกคนซึ่งเราเลือกที่จะไม่จอดใต้ตึกมาจอดตรงข้ามนะคะปั๊มน้ำมันเพราะว่าใต้ตึกคือให้ลูกค้า <laughs> แต่เราก็มาจอดที่อื่นละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเผื่อตอนเย็นมากินข้าวอะไรในนี้ด้วยนี่นะคะผม Mood X Refill ใกล้เสร็จแล้ว ข้ามถนนยากนิดนึงตรงเนี้ย Mood X Refill อุ๊ย spoil นะเนี่ยน่าจะเปิดเดือน 10นะทุกคนมากันด้วยนะ เจอคนสวยนะ
มาทำสวยที่วัน
โอ้ยสวยอยู่แล้วสวยขึ้นไปอีก น่ารักจะเจอกันนะนะคะก็คือหลายคนอาจจะได้ยินต้นคลิปใช่ไหมที่พูดว่าแบบวันนี้ใส่ ELLIS Eat Mood Shoot laohaifrung พาดูน่าจะได้เกือบครบเลยนะเพราะเมื่อเช้าไป Mood ใช่ป่ะคะแล้วก็วันนี้ใส่ ELLIS Eat Mood Shoot laohaifrung นี่แล้วเราขึ้นบันไดนะทุกคนจริงๆออฟฟิศอยู่ชั้น3แล้วขึ้นบันไดโอเคตอนนี้ ELLIS อยู่ที่คลินิกด้วยเพราะว่าอีกสาขาหนึ่งกำลังปรับปรุงอยู่นะคะก็เลยมาเช่าพื้นที่ของคลินิกแล้วก็มาอยู่ชั่วคราว Mood Shoot laohaifrung ก็คือถ่ายอยู่นั่นเองวันนี้ก็คือเกือบครบเลย นี่นะคะแล้วเราก็ ขึ้นบันไดเก็บเล็กผสมน้อยขึ้นบันไดซะหน่อยจริงๆเราแทบไม่เคยขึ้นลิฟต์เลยนะขึ้นลิฟต์เอาไว้แบบให้ลูกค้าแล้วก็เราเดินตลอดเลยเราอยากเดินด้วยแหละเพราะว่าชีวิตมันก็อาจจะไม่ได้เดินเยอะเนาะจริงๆถ้าไม่เกิน3ชั้นนะฟังเดินตลอดเลยซึ่งที่เนี้ย3ชั้นคือฟังเพราะฉะนั้นฟังก็เลยเดินขึ้นบันไดตลอดอะไรเงี้ยเป็นแบบนิสัยไปแล้ววันนี้สวัสดีเลยวันนี้จะ ทำคลิปเดิน 20,000 ก้าวพี่เบิร์ดเดินวันละกี่ก้าวโชว์สิเอามือถือมาโชว์มา
ให้ไอ้ ดูไงได้เซ็ต
อ๋อ โอเคก็คือไม่เคยรู้
ไม่เคยสน
ไม่เคยสนพี่ตุลเดินวันละกี่ก้าวคะ
เคยนับเลย ถ้าวันปกติน่าจะไม่เยอะมาก
ไม่เยอะ
หมื่น
หมื่นเยอะนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไซต์ก่อสร้างนะคะนี่คือคาเฟ่ในอนาคตถ้าใครว่างก็อย่าลืมมากันนะคะ
ตอนนี้ก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็ยังใหม่อยู่นะทำมาประมาณ 3-4 เดือนใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบต้องเรียนรู้เยอะมากติดคอมติดเมาส์พกไปทุกที่อันนี้ก็คือเลิศมากเพราะว่า อย่างที่บอกหลายคนน่าจะเห็นอยู่แล้วแหละว่าแบบแบบพกไปทุกที่เลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันสะดวกมากเลยนะแบบปกติเวลาถ้าสมมติว่าเราแบบใช้คอมเยอะอะแล้วเราพิมพ์อย่างเงี้ยมือมันจะแบบไม่ถูกหลัก ergonomic ใช่ไหมก็อันนี้มันจะแบบสวมพรึบอย่างเงี้ยแล้วก็คือช่วยให้การทำงานแบบว่าง่ายสะดวกมากขึ้นมากซึ่งจริงๆอะ Logitech ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมานานแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ใช้อยู่เรื่อยๆเนาะเพราะเขาก็จะเป็นแบบแบรนด์คีย์บอร์ดแบรนด์เมาส์ต่างๆแล้วก็ทุกครั้งที่ใช้ก็คือรู้สึกว่าคุณภาพแบบเลิศแต่ว่าอันนี้ก็คือเขาออกรุ่นใหม่เป็นแบบ ergonomic มาซึ่งก็แน่นอนว่าเราก็ต้องแบบใส่ใจสุขภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตอบโจทย์สุดๆนะคะแบบเริ่มอย่างนี้ได้เลยก็แน่นอนเนาะเราเรียนหมอมาเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่เราก็ต้องแบบใส่ใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายการกินหรือว่าการทำงาน บางอย่างเราอาจจะไม่สามารถแบบเลือกได้ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าอะไรที่เราสามารถเลือกได้ อย่างเช่นการที่ใช้อะไรที่มัน support สรีระของเรา อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือคีย์บอร์ดนะคะเพราะถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน position ที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งแบบข้อมือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทได้ บางคนก็อาจจะแบบนิ้วล็อกไปเลย มือชาไปเลยอะไรอย่างนี้ การใช้อุปกรณ์ที่ support สรีระมันก็เป็นอีกหนึ่งในความ productive นะเพราะว่ามันทำให้เราทำงานได้แบบนานมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันสวยด้วยประเด็นคือมันสวยมากแล้วสีคือน่ารักมากจริงๆมันมีขาวสีชมพูสีดำนะคะ สามารถแบบไปเลือกใช้ตามที่แบบเราแบบชอบได้เลยเนี่ยแหละทุกคนมันเลยเป็นเหตุผลที่เราก็แบบใช้ Logitech มาตลอดเหมือนกันนะคะแบบไปใช้ที่ไหนคนก็มองเหมือนกันนะซึ่งตอนนี้ก็ประชุมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปางจะต้องไปตรวจงานข้างนอกนิดนึงก็คือเมื่อกี้คุยกันเนาะน้องเพิ่งแบบปรับเว็บไซต์มา คือช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังทำเว็บไซต์ใหม่อะไรเงี้ยแบบมีบทความใหม่ๆ service ใหม่ๆ ที่กำลังแบบทยอยลงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะไปตรวจงานว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้ว
ใช่มันจะอยู่ข้างล่างสุด
อุ้ยสวยเลิศนะเนี่ยใครคะเนี่ยใครคะเนี่ยนี่นะคะต้นเดือนมันก็จะมีแบบขนมมาเติมเย้
เลิศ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 
นี่นะคะก็นี่อย่างที่บอกว่าคือคุณหมอเราแบบประสบการณ์เยอะมากทุกคนดูเข้าประชุมก็เยอะมากนะคะก็คือเราแบบเน้นคนที่เชี่ยวชาญแต่นี้เราละเอาจริงเพิ่งรู้ว่าแบบการทำเว็บไซต์มันไม่ง่ายนะแบบใช้เวลาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือแก้มาเป็นเดือนละเป็นหน้าบ้านอะแบบว่าคนก็จะเห็นสิ่งนี้ก่อนเพราะฉะนั้นก็จะต้องแบบใส่ใจรายละเอียดนิดนึงเลยที่พูดถึงไปเมื่อกี้ขออวดน่ารักปะคือน่ารักมากทุกคนอันนี้คือเป็น Wave Key คือแบบเวลาคนเห็นอะคนจะชอบถามว่าคีย์บอร์ดของอะไรทำไมแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คือ Wave Key คือเป็นคีย์บอร์ดของ Logitech เหมือนกันไม่ใช่แค่น่ารักแต่ว่ามันสบายด้วยมันแบบมีตรงเนี้ยซึ่งมันคล้ายๆเหมือนเป็นที่เบาะรองข้อมือทำให้เราแบบสามารถพิมพ์อะไรแบบง่ายมากขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เมื่อยเวลาพิมพ์ตั้งแต่สมัยเรียนอะไรเงี้ยเนาะพอเราใช้แบบ iPad เยอะคอมเยอะหน้าจอโน้ตเยอะเราก็จะแบบปวดข้อมืออะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเนี้ยช่วยได้เยอะมากๆแล้วก็เลยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าอยากให้ความสำคัญเรานั่งหน้าจอคอมหรือนั่งทำงานคือวันหนึ่งคือ8ชั่วโมงนะเฉลี่ยใช่ไหมแบบส่วนใหญ่เขาก็จะทำงานกันแบบ 7-8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนั่งอยู่กับสิ่งนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอะไรที่มันช่วย support การทำงานได้ช่วยทำให้สรีระการทำงานแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ซึ่ง Logitech นะคะจริงๆเขาก็มีจัดโปรแรงตลอดทั้งเดือนเลยเผื่อถ้าสมมติว่าใครเห็นแล้วรู้สึกสนใจอยากมีไว้ประดับหน้าจอประดับที่ทำงานหรือว่าก็สามารถไปดูโปรกันได้เพราะว่าเขาเนี่ยจัดแรงทั้งเดือนเลย จริงๆปกติไม่ชอบพิมพ์แต่ว่าพอมีคีย์บอร์ดนี้คือแบบชอบพิมพ์มากเพราะว่ามันสนุกมันแบบอย่างเงี้ย โอเคตอนนี้ก็แก้งานเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปกินข้าวนะคะกินร้านใกล้ๆนะคะมันมีร้านที่เป็นร้านประจำของพวกฟรังคือชื่อร้านว่าลาบเป็ดพระราม 4คือมันเลิศมากเลยคือของกินอร่อยเยอะมาก โอเคตอนนี้เสร็จจากวันแล้วนะคะ แล้วก็1 ทุ่มแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาเยี่ยมเยียนน้อง ELLIS กันบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือจริงๆ ELLIS ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้านปรับปรุงนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าติดลูกค้าหรือเปล่า Hi สวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ลูกค้ากลับหมดแล้ว นี่ฮัลโหล
อันนี้คือบอกอะไร
นี่นะคะ น้ำหวานเมื่อเช้า นี่ไงก็เลยหาเรื่องเดินมาที่นี่ เพราะว่าจะพาเดินไปเดินมาเนี่ยเดินในนั้นแหละใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะนี่1 ทุ่มแล้วนะคะ ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่กลับบ้านหรอคะ
ดูวันนะคะ ตรงต่อเวลา
วัน1 ทุ่มปิดเลยนะ เดี๋ยวเดินเดินสัก3 รอบ
วันนี้ mission จะ complete ไหม
เริ่มงานแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะ2 ทุ่มละ1,27569อุ้ยอีกเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนบ่ายคือไม่ได้เดินเลย แต่ไม่เป็นไรเหลืออีกแค่6,000
เริ่มเลยจากตรงนี้
ได้เดี๋ยวมีประชุมจะไปเดิน walking pad walking pad เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็คือว่าถึงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปห้างซื้อของกินนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้เดินด้วย ก็เลยเดี๋ยวจะเดินไปแบบใกล้ๆ บอกแล้วว่าจริงๆ คือชอบเดินห้าง เพราะว่าการเดินห้างมันทำให้เราได้เดินแบบไม่รู้ตัว เย้ โอเค ก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามี meeting กันต่ออีกนิดนึง มีอีก2 meeting นะ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นเดือนแหละ มันก็เลยแบบว่ามี meeting ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ทุกการทำงานเรามี Logitech เคียงข้างเสมอ นี่อยากบอกว่าที่บ้านก็มีเหมือนกันนะ Wave Key คือสีขาวที่ออฟฟิศใช่ป่ะ แต่ว่าที่บ้านเป็นสีดำแบบสีดำก็น่ารักจริงๆแบบถ้าผู้ชายอะไรเงี้ยน่าจะชอบสีดำด้วย ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่บอกคือที่เราชอบใช้ของ Logitech เพราะว่าเขาแคร์เรื่องแบบสรีระของเราอะไรเงี้ย อย่างเก้าอี้อันเนี้ยก็เป็นแบบเก้าอี้ ergonomic เพราะว่าหนึ่งอะเรานั่งทำงานเยอะมากๆเลยใช่ป่ะ ซึ่งแน่นอนการทำงานอะก็ควรจะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็ควรจะเลือกอุปกรณ์การทำงานที่ช่วยทำให้เราแบบทำงานแล้วแบบไม่ปวดข้อมือหรือว่าเป็นการทำงานที่แบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นหนึ่งในความ productive ให้เราแบบทำงานได้มากขึ้น ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นสายทำงานสายใดๆ สายแฟชั่นอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เพราะว่าเขาแบบเก๋จริงๆ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากลองใช้นะคะ ช่วง Double Digit ต้นเดือนปลายเดือนเขาก็มีโปรพิเศษจุกๆมาให้ด้วยนะ นี่ทุกคนสามารถเข้าไปกดได้นะคะของ Logitech ครับ
ก็เลยคุยกับตัวเองอาจจะเหมือนเดือนแต่มันยังมีจุดบางอย่างที่เขายัง
ตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วนะคะ 4 ทุ่ม 48แล้วก็ประชุมเสร็จละแต่ก้าวมันยังไม่ถึงกันดิเพราะว่าเดินแบบ 3.5 อะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือ 17,000 กว่า ทุกคนขณะที่เราเดินอยู่นะคะตอนนี้ก็ใกล้เคียงความจริงแล้วนั่นก็คือใกล้ 29,000 แล้วนะแต่ว่าก็ก่อนที่จะถึง 29,000 นะคะก็เอางานวิจัยมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าอย่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าอันเนี้ยคือทำ 29,000 ต่อวันเพราะว่า challenging ดีแต่ว่าถ้าคนโดยทั่วไปที่เรามักจะได้ยินกันก็ 19,000 ต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วคำว่า 19,000 มันก็เป็นแค่ตัวเลขที่อนุมานขึ้นมาแล้วก็จำง่ายๆเชื่อว่าแบบเดิน 19,000 เนี่ยน่าจะทำให้สุขภาพดีขึ้นเนาะจริงๆประมาณแบบ 7,900 อันเนี้ยก็เป็นจำนวนก้าวที่ดีมากๆแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงกับโรคต่างๆได้เยอะมากๆคือไม่ใช่ว่าเดิน 19,000 29,000 ไม่ดีนะจริงๆก็คือดีเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบต่างกับการเดินประมาณ 7,900 ต่อวันอย่างมีนัยสำคัญอันนี้หยิบยกงานวิจัยเมื่อปีนี้มาเลยนะคะเป็น Meta Analysis ของแบบ Daily Steps แล้วก็ Health Outcome เป็น Systematic Review นะก็คือเขาเนี่ยเปรียบเทียบผลความเสี่ยงในการเสียชีวิตและการเกิดโรคต่างๆระหว่างคนที่เดินแบบ 2,900 ต่อวันซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆหลายๆคนน่ะคิดว่าอาจจะอยู่ที่ 2-3,900 นะต่อวันอะไรเงี้ยค่ะและผู้ที่เดิน 7,900 ต่อวันพบว่าคนที่เดิน 7,900 ต่อวันเทียบกับคนที่เดิน 2,900 ต่อวันนะคะ 7,900 ต่อวันมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆน้อยกว่าถึง 47% มีความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและหลอดเลือดน้อยกว่า 25% และมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและหลอดเลือดน้อยกว่าถึง 47% เลยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งน้อยกว่าถึง 6% มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งน้อยกว่าถึง 37% แล้วก็มีความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน type 2 น้อยกว่าถึง 14% แล้วก็มีความเสี่ยงในการมีภาวะความจำเสื่อมน้อยกว่า 37% แล้วก็มีความเสี่ยงในการเกิดภาวะซึมเศร้าน้อยกว่าถึง 22% คือเห็นได้ว่าคือแค่เดินวันหนึ่งเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องกายสุขภาพกายที่แข็งแรงขึ้นเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบจิตใจซึมเศร้ารวมถึงแบบความจำด้วยอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะซึ่งสำหรับเราอะเราก็มองว่าโอเค 29,000 มันอาจจะยากนิดนึงเนาะยากจริงค่อยๆแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้อย่างเช่นการแบบเดินไปเดินมาแบบเดินขึ้นรถไฟฟ้าเดินขึ้นรถสาธารณะอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะก็ต้องลองดูค่ะทุกคนก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวถึงเมื่อไหร่จะถึง 20,000 เริ่มปวดขาแล้วนะจ๊ะร้อนเหงื่อเริ่มออกแล้วเนี่ยนี่คืออยู่ในห้องแอร์แล้วเหงื่อก็คือเริ่มออกแล้วจ้าคิดว่าถึงแล้วแหละเดี๋ยวเดินไปเดินมาในห้องอีกนิดนึงก็ถึงละไปอาบน้ำ19835โอเคอีก100 กว่าก้าวนะคะคิดว่าทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินบนลู่นะจ๊ะลูกนะอีกนิดนะลูกนะทุกคนและแล้วเราก็ถึง 29,000 เย้
ล่าสุดปิดจบไปที่ 20381 นะ Mission complete ครับก็มา มาร์กหน้าซะหน่อย หน้าหงหน้าแห้งสุดๆไปเลยจ้า มันก็ทำให้เรียนรู้นะว่า 29,000 ที่แบบจริงๆอ่ะเราก็จะคิดว่าเป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่าจริงๆทุกอย่างมันก็เป็นไปได้แหละ แค่ต้องวางแผนแล้วก็ตั้งใจกับมันจริงๆ แล้วก็commit กับมันจริงๆว่าเราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีก็ภูมิใจในตัวเองนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นแค่วันเดียวไงถ้าให้ทำ29,000เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยเธอคิดว่าฉันจะทำได้ไหมนั่นแหละมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะเนาะจริงๆมันไม่ได้จำเป็นต้อง29,000ก็ได้แต่ว่าวันนี้ก็ลองดูอะไรเงี้ยค่ะที่สำคัญของคลิปนี้ก็อยากจะให้เห็นถึงความสำคัญของการเดินแหละเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าคนทั่วๆไปแบบไม่ได้รู้ไม่ได้มอนิเตอร์ว่าวันหนึ่งเดินกี่ก้าวอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่าทุกคนจะนั่งดูเพราะว่าเราอะดูทุกวันเลยดูแบบ health ว่าแบบวันหนึ่งเดินกี่ก้าวอะไรเงี้ยค่ะหลายๆคนอาจจะลองมาดูอย่างน้อยก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อยากจะให้อ่ะลองมาดูซิว่าปกติเราเดินวันละกี่ก้าวนะแล้วถ้าสมมติว่ามันน้อยกว่า 4,000 ก้าวอะไรเงี้ยก็ลองเดินเพิ่มไหมเราว่าอย่างน้อยอาจจะทำให้มันถึงแบบวันละเฉลี่ยประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ก้าวอะไรเงี้ยค่ะเดินให้มากขึ้นในแต่ละวันจากขึ้นลิฟต์ก็ลองเปลี่ยนเป็นบันไดบ้างจากแบบเรียก Grab ตลอดก็ลองแบบใช้วิธีดั้งเดิมบ้างไปซื้อกับข้าวเองบ้างไปซูเปอร์เองบ้างหรือว่าแบบเดินเยอะขึ้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะนอกจากนั้นก็อาจจะใช้วิธีที่สิ่งที่เราชอบทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดูซีรีส์ฟังเพลงอะไรเงี้ยแต่อาจจะทำเป็นดูซีรีส์ไปด้วยเดินไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นแหละค่ะทุกคนก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ถ้าอะไรที่มันเป็นแบบเล็กๆน้อยๆที่เราเปลี่ยนแล้วสุขภาพดีขึ้นได้ก็คิดว่าคุ้มนะสุขภาพมันก็เป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราไปตลอดเนาะอย่าลืมดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะแล้วก็เดินขึ้นวันละนิดวันละหน่อยบ๊ายบาย